ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ชมคลิปของผม บางท่านก็ถามว่า ใช้โม่อะไรแบบไหน ราคาเท่าไหร่แล้วก็มีปัญหาบ้างไหม แล้วถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเราจะแก้ไขแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะรื้อโม่ตัวนี้ให้ดูด้วยนะครับ เราก็จะมาดูกันในคลิปนี้นะครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมช่อง PCP วิถีคนเล่นลมนะครับ ก็อย่างที่พูดไปในต้นคลิปนะครับว่าเดี๋ยวจะมาดูแล้วมาพูดคุยถึงเรื่องโม่กันนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะเอาโม่ตัวนี้นะครับที่ผมใช้งานอยู่มาอธิบายทีละส่วนๆไปนะครับ ผมคิดว่านะครับในส่วนตัวผมคิดว่าโม่มันอาจจะ น่าจะไม่ซับซ้อนอะไรเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาหรือเราจะแก้ไขมันนะครับอันนี้ในส่วนตัวนะครับเพราะเราสามารถอาจจะรื้อมาดูได้นะครับหากเราสงสัย ใหม่ๆเวลาซื้อมาหรือว่าเวลามันเกิดปัญหาอะไรเราอาจจะไม่ค่อยกล้าก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรื้อให้ดูเลยนะครับแล้วก็ข้างในมันเป็นยังไงแต่โม่ตัวอื่นผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้มาหมดทุกโม่นะครับ แล้วก็โม่มันมีหลายประเภทหลายแบบหลายค่ายหลายยี่ห้อต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับแล้วส่วนเรื่องราคาก็ แน่นอนอยู่แล้วนะครับย่อมแตกต่างกันออกไปอยู่แล้ว ในตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับมันก็นานแล้วเนาะแล้วก็เป็นโม่ของผมเอาที่เขาเขียนไว้ที่เขาขายแล้วกันนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับราคา ในเพจก็ขายอีกราคาหนึ่งผมก็ไปเจอแบบนี้ในเพจต่างๆที่เขาขายอยู่หรือพ่อค้าต่างๆราคาก็ ไม่เหมือนกันนะครับเบื้องต้นก่อนเลยเวลาเกิดปัญหานะนี่ที่ผมมองเวลาผมแกะมาดูว่าทำไมโม่มัน ไม่หมุนหรือว่ามันลูกอาจจะขัดได้อะไรเงี้ย เวลาเราใส่ลูกไปบางทีนะครับเอาหัวลงไปแล้วก็ตูดจะหงายขึ้นมาอาจจะมีการติดตรงขอบพลาสติกได้ มันก็พลาสติกมันก็ไปค้างมันก็ไม่หมุนต่อทำให้โม่ข้างในไม่หมุนต่อ ประมาณนี้นะครับ พอมันไม่หมุนต่อมันก็อาจจะเกิดลูกขัดๆได้นะครับ ส่วนตัวนี้เวลาเราใส่ลูกนะครับเวลาเราใส่ลูก ก็ให้หมุนโม่มาสุดก่อน จริงๆแล้วโม่แต่ละแบบก็ เห็นมาก็อาจจะใส่ไม่เหมือนกันนะครับใส่ไม่เหมือนกันแต่โม่ชนิดนี้ก็หมุนมาให้สุดให้รูมันตรงตรงนี้ก่อน แล้วก็ใส่ลูกที่1ไป พอเรา มันใส่ไปเสร็จมันจะคั่นนะครับไม่ให้โม่มันหมุนต่อ พอโม่มันไม่หมุนแล้วเราก็ สามารถไล่ตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับแต่สมมติว่าเราใส่ไม่ถึง12นัดตัวนี้เป็นโม่12นัด ถ้าเราใส่ไม่ถึงปุ๊บ เราจะเล่นประมาณสัก5นัดก่อนเงี้ยเราก็สามารถ ตัวนี้มันคั่นกลางไว้แล้วไม่ให้โม่มันหมุนนะครับพอเสร็จแล้วเราก็หมุนแค่พลาสติกเนี่ยนะครับ แต่ตัวโม่ข้างในอลูนี้จะไม่หมุนนะครับ แล้วก็มาใส่ตามจำนวนลูกที่เราจะใส่ตรงในแถวนี้ก็ได้นะครับ มีสัก5นัดอะไรเงี้ย <coughs> อาจจะใส่ย้อนนี้ก็ได้เพราะถ้าใส่ย้อนนี้ลูกมันก็ ต้องหมุนกลับอยู่ดีนะครับก็แล้วแต่การใส่ของแต่ละท่านนะครับ อันนี้เป็นใส่ลูกไปแล้วขัดอะไรเงี้ย ก็พยายามใส่ให้ลูกมันเข้าไปในสม่ำเสมอกันมันจะมีสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ เราใส่ไปแล้วกระโปรงมันอาจจะโดนตรงนี้ก็ได้ตรงขอบหรือว่าตามหัวตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาเช็คแบบเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไอ้ฝาเนี่ย มันเฟืดๆมันไม่หมุนกลับหรือว่าไอ้โม่ข้างในเนี่ยมันไม่หมุนกลับมันฝืดเนี่ยที่ไม่ได้เกิดจาก เศษอะไรเข้าไปติดแล้วก็ เกิดจากการขัดของลูกอะไรเงี้ยนะครับ ที่มันเกิดจากตัวของมันเองวัสดุตัวชิ้นงานตัวนี้เองนะครับถ้ามันฝืดเดี๋ยวลองเช็คเบื้องต้นก่อน ถ้าว่าลูกมันเข้าไปขัดหรือว่าเศษอะไรที่มันเข้าไปติดที่ทำให้ฝืดเราแก้ไขหมดแล้วมันไม่มีลูกหรือว่ามันไม่มีอะไรเข้าไปขัดแล้วมันยังฝืดอยู่เนี่ย ก็ลองดูจุดนี้ก็ได้นะครับสังเกตน็อตตัวนี้นะครับกับมันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ น็อตหกเหลี่ยมตัวด้านหน้าตัวนี้ที่สำหรับยึดปิดฝาไว้กับน็อตอีกตัวหนึ่งคือน็อตตัวหนอนด้านหลังนี้นะครับ มันสัมพันธ์กันยังไง มันจะเป็นน็อต2ตัวอย่างนี้นะครับที่มันจะดันกันเอาไว้ สมมุติว่าฝั่งซ้ายมือผมเป็นน็อตตัวหนอนด้านหลัง ขวามือผมตัวนี้เป็นน็อตที่อยู่ด้านหน้า ถ้าเกิดเราขันตัวด้านซ้ายมือเป็นน็อตตัวหนอนตัวนี้เข้าไปลึกเกิน มันก็จะดันน็อตที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้ดันมาข้างหน้ามากเกินทำให้ฝาตรงนี้อาจจะโคลงเคลงได้แล้วก็ มันก็คือจะหลวมแล้วครับมันทำให้ไม่ฝืดอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะมีโคลงเคลงบ้างแล้วก็ปรับระดับอีกทีนะครับถ้าเกิดเราดันน็อตตรงขวามือของผม น็อตที่อยู่ตรงขวามือของผมตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านฝานี้ เข้าไปดันน็อตตัวหนอน ซ้ายมือของผมมากเกินไปนะครับมันก็ดันขึ้นมาอย่างนี้ทำให้ตัวน็อตตัวขวามือตัวนี้มันไปกดฝาให้แน่นเกินนะครับแน่นเกินทีนี้มันก็จะมีอาการฝืดต้องปรับให้ balance กันนะครับถ้าปรับไม่ balance กัน น็อตมันจะไม่แน่นถ้าเราขันแน่นแล้วสมมุติว่าเราขันน็อตตัวนี้แน่น นี่นะครับแน่น มันไปชนกับตัวนี้พอดีของมันแล้วไปชนกับน็อตตัวหนอนด้านหลังแล้ว มันจะไม่หลุดนะครับ น็อตก็จะไม่หลุดแล้วฝามันก็จะอยู่ในระดับที่มัน หมุนได้แล้วน็อตตัวนี้จะไม่หมุนตามคือมันไม่หลวมนะครับก็คือมันชนกับน็อตตัวหนอนด้านหลังพอดีแล้ว จะไม่มีการขัดของฝาอะไรใดๆนะครับนี่ครับปล่อยขึ้นมา นี่นะครับ ต้องปรับระดับดีๆถ้าเกิดว่า น็อตตัว หนอนด้านหลังเนี่ยมันถอยหลังหรือว่ามันคลายออกมามากเกิน ไอ้ตัวนี้ก็จะจมไปมากเกินนะครับเพราะมันจมมากเกินมันก็จะไปกดพลาสติกตัวนี้ทำให้ มันฝืด เดี๋ยวผมลองทดลองดูก็ได้นะครับลองทดลองให้ท่านผู้ชมดู ก็ ผมเอาน็อตตัวนี้คลายออกมาก่อน หมุนทวนเข็ม หมุนทวนเข็มนะครับ แล้วก็จะลอง หมุนน็อตด้านหน้าให้มันเข้าไปลึก ให้เพราะว่าคลายด้านหลังออกแล้วมันตัวนี้ก็จะหมุนเข้าไปได้อีกนี่ก็หมุนเข้าไปอีก ก็แน่นแล้วนะครับ อันนี้หมุนไม่ได้เลยเปิดฝาไม่ได้เลยนะครับแล้วยิ่งถ้ามันไม่ได้ระดับ มันก็จะ ฝืดแน่นอนนี่นะครับ ถ้าเราคลายมันก็จะใช้งานได้แต่ว่าเราคลายมันแล้วเนี่ย น็อตมันจะโคลงเคงมันจะโคลงเคงได้เพราะว่ามันยังไม่มีการแน่นของมันเราก็ดูระดับตรงนี้ให้ดีๆแล้วกันว่าฝาเนี่ยมันไม่แง้มมากเกินไปแล้วก็ ไม่ แบบคลอนเกินไปนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับให้ตัวนี้ไปชนกับด้านหน้าแล้วก็ปรับด้านหน้าให้มาชนอีกทีหนึ่ง นี่ผมปรับคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ชนกันแล้วอันนี้ชนกันแล้วยังฝืดอยู่นะครับต้องคลายออกมาอีก แล้วก็ปรับด้านหลังเข้าไป ชนกับด้านหน้า อันนี้รวมเกิน ก็ถือว่ายังได้อยู่อันนี้ก็ง้างฝาเปิดออกมาอีกเนี่ยครับไม่สนิทนะครับก็ต้องปรับใหม่ เข้าไปแล้วนะครับ สนิทแล้ว เข้าไปอีกนิดนึง อันนี้แน่นแล้วนะครับ ประมาณนี้ ต้องปรับประมาณนี้ดีๆนะครับ ฝาจะทำไอ้น็อตตัวนี้จะไปบีบฝาให้โม่มันขัดได้มันฝืดได้ เดี๋ยวทีนี้จะมาดูข้างในกันนะครับ สังเกตตรงโม่ด้านหลังตรงนี้มันจะมีรูนะครับ รูประมาณ6จุด แต่จุดนี้มันจะมีเหมือนมีอะไรเสียบไว้อยู่นะครับ มันก็คือเป็นล็อกของสปริงนะครับ เหมือนกับเช่นเดียวกันก็คือด้านหน้าตรงโม่ตัวนี้ก็จะมีอยู่2รู ก็เป็นรูสปริงเสียบ เวลาคลายออกกีจับตรงนี้ไว้ให้เนี่ยสองมือก็ได้แล้วคลายน็อตออกนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปิดฝาอย่างนี้ออกก็ได้นะครับเมื่อกี้มันหลุด ก็จะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ประเภทอื่นเป็นยังไงผมไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมแกะของ ตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่มันจะคล้ายๆกันเหมือนทุกโม่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับระดับรูที่ จะว่าปรับไหมผมไม่แน่ใจเพราะว่า เนี่ยถ้าเกิดเราล่นรูขึ้นไปอีกอ่ะขดสปริงมันขดเกิน มันปิดฝาอันนี้ไม่ค่อยแน่น อารูเนี่ยมันจะไปกด จะมาเป็นอยู่ประมาณนี้เพราะว่าขดสปริงมันเก็บไม่พอละที่จะไปเข้ากับรูของมันไปทับกันหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจ อันนี้ ตอนที่แกะมาแรกๆมันน่าจะอยู่รูที่2หรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีรุ่นนี้ก็ลองดูว่ามันอยู่รูไหนถ้าด้านหลังฝาเนี่ยมันจะเห็นรูชัดนะครับ ประมาณนี้หรือเปล่ารูนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยผมถอดมาใหม่ผมจะมาใส่รูนี้ ทำให้แข็งขึ้นนะครับทำให้มันเหวี่ยงกลับโม่มันหมุนเหวี่ยงกลับดีขึ้น ถ้าก็ใส่รูนี้มันแข็งมันก็เหวี่ยงกลับอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกว่าเราต้องแง้มฝาไว้นิดนึงหรือเปล่าลองกดดู ถ้าเราจะลองปรับถ้าไม่ชมลองปรับก็ลองถอดมาก็ได้แต่ว่าจะปิดฝาไม่สนิทหรืออะไรเงี้ย ก็ลองปรับขยับผมปรับขยับหลายรอบแล้วเนาะ หรือต้องปรับแปลงส่วนอื่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ไม่อยากไปทำอะไรมากเพราะว่ามันก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น จุดหนึ่งที่เราจะมาดูให้โม่มัน ผมว่าแค่2รูนี้ก็หรูแล้วนะครับที่จริงปกติรูนี้มันก็ใช้งานได้อยู่ถ้ามันไม่มีอะไรไปขัดหรือว่าฝาไม่แน่นเกินเลยก็ใช้งานได้อยู่ เดี๋ยวผมจะลองมาใส่รูนี้ เปลี่ยนไปใส่รูนี้เวลาใส่ก็ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมี2รูเหมือนกันผมจะใส่รูด้านขวามือของผมแล้วกัน เวลาใส่ก็ค่อยๆดูรูมันให้มันตรงเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปในรูผมใส่ไปด้านรูขวามือผมนะครับ มันจะง้างขึ้นมาได้อีกนิดนึง แล้วตัวนี้ผมก็จะไปใส่ รูที่ ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมนับเป็นรูที่3อะตรงเนี้ย อันเนี้ยผมนับตั้งแต่ระหว่างกลางก็1 2 3ก็เป็นรูที่3ผมต้องใส่นะครับ ก็ลองค่อยๆใส่ มันติดกล้องนะครับต้องขออภัยดีถ้าใส่ เข้ารูนะครับ แล้วก็หมุนตรงนี้กลับขึ้นไปอย่างเดิมนะครับ กดลงไปให้สนิท ดูว่าโม่มันจะเลยมาไหม ถ้าใส่รูถัดจากรูที่ผมใส่เมื่อกี้ถัดจากรูที่3รูที่4เนี่ย ตรงนี้มันจะเงยขึ้นมาอย่างนี้นะครับปิดฝาแล้วมันจะไม่แน่น เวลาเราไปใส่กับโหลดมันอาจจะขัดๆก็ได้ มันจะต้องปรับบูทใหม่ก็ได้นะครับแต่อันนี้พอใส่เข้าไปดีมันก็จะกดได้สนิทดีนะครับ ปิดฝา ก็อันนี้ผมทำดูคร่าวๆแล้วกันนะครับให้ท่านผู้ชมชมคร่าวๆ ส่วนมีเวลาท่านหรือว่าก็ลองไปวิเคราะห์หรือว่าลองไปปรับแต่งของท่านดูก็ได้นะครับ มันก็อาจจะเกิดได้หลายสาเหตุอยู่หลายปัจจัยเหมือนกันอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นที่ว่าลองดูหากมีปัญหาเกิดขึ้นกับโม่ของท่านเวลาเล่นมาถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรไปติดมันแล้วสปริงไม่ได้เสียไม่ได้ขดยืดเกินไปหรือว่าปรับน็อตดีๆแล้วอะไรเงี้ย ผมว่า มันก็ไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไรนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เกิดจากปัญหาลูกขัดหรือว่ามีเศษอะไรไปติดก็ลองมาลื้อดูอย่างนี้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ที่โม่มันอาจจะ ใช้งานขัดหรือว่าสะดุดหรือว่าโม่ไม่หมุนอะไรก็ลองแก้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ แต่ก็ต้องย้ำว่าอันนี้เฉพาะของรุ่นนี้นะครับรุ่นอื่นถ้ามีโอกาสก็จะซื้อมาทดลองแล้วก็จะลองใช้งานดูนะครับอันนี้เป็นโม่ไต้หวัน12 นัดอันนี้ก็ประกอบเข้าไปปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้รื้อมาฝามันก็ยังจะ อันนี้หน่อยเราต้องมาดูน็อตตัวหน้าตัวหลังให้ดี ถ้าขันแรกๆตัวหลังอาจจะไม่เป็นไรนะอันนี้ตัวหลังมันต้องขันให้ balance กับตัวหน้าด้วยนะครับ อันนี้ตัวหลังเข้าไปหนาเกินอีกแล้วก็ต้องคลายตัวหน้าออกนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ที่แบบว่าปรับแต่ง นี่นะครับประมาณนี้ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ